สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็ได้ข่าวว่าช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ ว่าจะมาแถวแถวศรีขอรภูมินะครับมาส่งงานนะครับพอดีว่าแกออกรถพ่วงคันใหม่นะครับทุกคนเป็นรถสิบแปดล้อนะฮะ
อืม
ก็จะถือโอกาสแสดงความยินดีกับแกด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ได้โทรหาแกแล้วนะครับแกบอกว่ากำลังจะผ่านที่เราพอดีก็เลยนัดแกมาที่ตรงที่เราถมที่เนาะ
ใช
ตรงตรง่ที่นาเรานะฮะตอนนี้ก็โอ้นี่ไงมาแล้ว
โอ้ มาไวมากอะ พูดถึงมาพอดีเลยอะ
เนี่ยครับแกแกแกก็กำลังออกมาพอดีนะฮะ มาแล้ว <laughs> รถรถรถใหม่รถใหม่รถใหม่โอ้
อืม หลบรถใหม่ก่อน โอ้ย
โอ้รถใหม่รถใหม่
<chuckles>
โอ้ยธรรมดา
อื
อ่ะ
ม
อันนี้คือ รถของช่างเอี่ยวจริงๆนะครับแกออกมานะครับผมนี่แกเพิ่งถอยมาเลยนะครับ
ป้ายแดงเลยนะคะ
ป้าย ป้ายแดงแต่ป้ายก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ต้องเรียกช่างเอี่ยวแล้ว
สวัสดีครับช่างเอี่ยวนะครับ
เรียกเสี่ยเอี่ยว
เรื่องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสี่ยเอี่ยวค่ะ
เออเสียเอี่ยว
เสียขาด
เสี่ยค่ะ
เสียขาด
อุ๊ย เกินไปหัวหน้า
โอ้ก็อยู่เป็นไง
อยู่เป็น เออ อยู่เป็นมาก
จะไปใส่เสื้อประธานห้างได้
น้องรถมา
ไม่ได้
ไงอ่ะ ไม่ได้เอ้อมาหาพี่เอื้องพอดี
ไม่ได ใส่เสื้อประธานห้างไม่ทำ
อ๋อ
พอดีเอาของ
คลิปให้นะจะบอกให้
ของลงบ้านกระโนยเอ้ยไม่ใช่บ้านตะกุย
เอ
อ๋อ
บ้านตะกุยบ้านตะกุย
อ อืม
เมื่อกี้ช่างช่างเอี่ยวไปไหนมานะ
ฮะไปลงหินหินทราย
ไป ไปลงของ อ๋อไป
อืมประเดิม
ไปส่งไปส่งหินกับทราย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ที่หมู่บ้านผมพอดีใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วเราก็ได้เจอกันตรงนี้เมื่อกี้พอดีอ่า
อ
ใช่ก็เลยนัดออกมาเจอ
ืม
อ่า
กันข้างนอกเพราะว่าที่บ้านที่จอดไม่มีครับ
ใช่ อืม
มันระวุ่นระเวีย
อืม ใช่
รถรถมันเยอะผ่านที่บ้าน
รถมันเยอะ
ใช่ที่บ้าน
ใช่อันนี้มันอันนี้มันโล่งกว่า
โล่งกว่า
ใช่
ถ่ายง่ายกว่าใช่
นะครับอันนี้ใช่
ช่างเอี่ยวอันนี้เป็นเอ่อเป็นรถป้ายแดงเลยใช่ไหมสั่งสั่งทำเลยใช่ไหม
รถป้ายแดงครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีป้าย
อ๋อ ยังมีป้ายอันนี้ไปรับมาเมื่อวานเหรอเห็น
ใช่ไปรับมาเมื่อวาน
เห็นลงในเพจนะครับในในเพจแกแกโพสต์คลิปแล้วก็โพสต์รูปนะครับก็เลยอยากอยากจะดูรถจริงแกนะครับไหนๆแกผ่านมาทางบ้านแล้วก็ขอดูสักนิดนึง
อืม ใช
นะครับผม่ ว่ารถพ่วงสิบแปดล้อนี่มันจะขับนิ่มขับดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับว่ามันโก้ขนาดไหน
ใช่เหรอ
เออลองดูลองดูจะให้ช่างเอี่ยวนี่แหละสอนขับ
อ
ป๊
เพราะปกติขั
ืม
อด
บแต่รถเก๋งรถกระบะไงแล้วก็มอเตอร์ไซค์แค่นั้นรถพ่วงนี้ไม่เคยขับในชีวิตเลย
เออ เพราะว่าเผื่อเราจะมีวาสนาเป็นเจ้าของรถพ่วงเหมือน
ใช่
เหมือนเสี่ยเอี่ยวบ้าง
เอฟ
<laughs> อื่นอื่นๆแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับช่างเอี่ยวด้วย
ค่
ครับขอบคุณครับขอบ
อ่า ครับผมก็
ะ
คุณพี่เอื้องกับเสี่ยตี๋ครับ
ก็กว่าจะมาออกรถได้กว่าจะเก็บตังค์สะสมได้ก็เหนื่อยเนาะ
ใช
ใช่ครับ
อ่ามันก็ต้องเหนื่อยนะครับทุก
่
มัน
ได้
คนเก็บเล็ก
ก็
ข่าวว่าช่างเอี่ยวขับตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ผสมน้อย
อายุยี่สิบครับ
อายุเท่าไหร่นะ
จนตอนนี้
อืม
อ่าสามสิบหกสามสิบเจ็ด
อืม
สามสิบเจ็ดปีแล้ว
อืม
แต่จริงๆอ่ะ
ขับ สิบล้อจนตัวดำเมี่ยมเลยเห็นไหม <laughs>
เราเนี่ย <laughs> ไม่แต่แต่จริงๆแล้วแกก็ขับรถพ่วงรถรถสิบล้อก็มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว
อืม
ใช่ครับ
แล้วทีนี้แกก็เคยมีรถพ่วงคันนึงใช่ไหมแต่ว่าคันนั้นปล่อยไปแล้ว
ใช่เคย ปล่อยไปแล้วมัน
อ่าเป็นรถมือสองด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นรถ
ปล่อย
อ่าปล่อย
มือสองครับมือ
ไปไหนอะ
ไปแล้วแล้ว
สอง
ปล่อยไปไหน
ทีนี้ความฝันแกนะครับ
ปล่อยปล่อยไปไหน
ปล่อยไปไหน
ปล่อยไปไหนอะ
ก็มันแบบ
ก็
ชีวิต ครอบครัวด้วยอะไรด้วย
อ่า
อ๋อ
หลายๆ
หลายๆอย่าง
นั่นไม่ต้องพูด
อย่าง
อ่
นั่นแหละ
เอ
า
อ่
อ
ที่เออ
า จุจุจุ
เออเออ
อ่า
นั่นแหละนะครับผม
มันหลายอย่างครับ
อ่าแล้วทีนี้ความฝันก็เลยเออกูอยากเอาสักตั้งหนึ่งว่ะเก็บเงินเลยปุ๊บออกป้ายแดงเลยดีกว่าแล้ว
ใช่ป้ายแดง
ด้วย
สบายใจ
ใช่
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ขับไปไหนก็อุ่นใจเครื่อง
ใช่ครับ
อ่า
ลำแข้งของตัวเอง
ใช่เป็น
ด้วย
อ่า
ทุเรียน
น้ำพักน้ำแรงของตัว
ครับ
อ่าน้ำพักน้ำแรง
เองใช่
นั่นแหละครับ
ของตัวเองอ่าประมาณนั้นนะครับช่างเอี่ยวโอเคเดี๋ยวข้างๆเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นลักษณะยังไงสีอะไรนะครับผมไปเดี๋ยวตามมาดู
ก็นี่เป็นสีน้ำเงินแก้ว
อันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่นะ
อีซูสามหกศูนย์
อีซูสามหกศูนย์โอ้โ
โอ
เอฟ เอ็กซ์แซด
้
ห
ไม่ใช่ครับของอู่โชคเจริญทรัพย์นะครับอยู่ปราจีน
โอ้โหสปอนเซอร์ต้องลดราคาให้แล้วเนี่ยโปรโมทขนาดนี้โอ้โห
อืม เอ อสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ย
สปอนเซอร์สิบบาทครับ
เนี่ยนะครับอันนี้ช่างเอี่ยวของจริงนะครับนี่คือจะ paint ให้อย่างนี้เลยอี
อ
ใช่
เอี่ยวลั่นืทุ่งนะฮะอันนี้คือรถของแกจริงๆนะครับผมออกเองกับมือนะฮะนี่ชื่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับผมติดอยู่ฝั่ง
ม อ
ก็
นี้
ืม
จะเป็น
อ่าสวยๆ
เพ้นเพ้นข้างหน้าแล้วก็เพ้นข้างหลัง
ข้างหลัง
อ
ใช่ทั้งแม่ทั้งลูก
ื ม
อ
เลย
โอ
อันนี้เขาเรียก
ืม
้
รถพ่วงไงเขาเรียก
อ๋อ
เรียกเป็นแม่ลูกไง
แม่ลูก
อืม
เป็นเป็นแม่ลูก
เนี่ยครับทุกคนเราจะให้ดูรอบๆคันนะครับสวยมากสีสดๆเลย
อืม
นี่ก็วิ่งงานมาก็อาจจะเปื้อนฝุ่นหน่อยเลอะหน่อย
อ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ืม
วันนี้ก็เป็นเป็นคิวแรกที่ได้รับงานหลังจากที่ออกรถมาคิวแรกเลยโอ้โหเป็น
ใช่ครับเป็นคิวแรก
คิวแรก
คิวแรก
แล้วก็ประเดิมก็คือหินเที่ยวแรกทรายเที่ยวสอง
อื
อ๋อ
ใช่ครับนี่ก็ได้ได้ประเดิมรถแล้ว
ม เขาเรียกว่าหมานแหกหมาน
แหกหมานแหกหมาน
แหกหมาน
หมานหมานจริงๆหมานนะครับขอให้มีงานตลอด
อ่าเขาเรียกเจิม
เอฟ ซี เอ่อ
ฝั่งแถวแถวสุรินทร์ศรีขอรภูมิเนาะ
ใช่
ใช่
อ่าใกล้ๆแถวนี้
ไม่ว่าแต่ที่ไหนก็ช่างพี่ตี
อ่า
อืมทั่วประเทศ
ก็คือทั่วประเทศ
อ่าอยากใช้รถ
วิ่งเหนือใต้
อ่า
ออกตกไปหมด
ได้หมดเลย
ได้หมดโอ
ขอให้แต่ราคาได้ก็พูด
้
อ่
คุยกันได้
อืม
าประมาณนั้น
ทักมาทางเพจเอี่ยวลั่นทุ่ง
อ
อ่า
เชิบเชิบนะครับ
ื
แต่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 ถ้าสะดวกสุดเลยก็แถวแถวฝั่งบ้านเรามันจะวิ่ง
ม เฉิบเฉิบด้วย
ใช่
ง่ายหน่อยนึงอ่าประมาณนี้
วิ่งง่ายครับหินทรายอย่างที่ผมเอามาให้
ครับ
พี่ตอนนั้นก็คืออันนั้นเป็นเป็นรถเพื่อนเป็นรถทีมงานอย่างนี้นะทีนี้ผมมีรถเองแล้วก็สามารถเอามาส่งให้ได้
อืม ครับ อืม
อืม
ก็
สามารถ
มาช่างเอี่ยวเราเรา
ราคา
ติดต่อ
มาฝั่งนี้ดีกว่าไอสมมุติว่าอ่าคนที่กำลังคิดจะทำบ้านหรือว่าทำกำแพงหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อ่า
ในการก่อสร้างใช้หินใช้อิฐใช้ทราย
ครับผม
ใช่ไหมนี่แหละเวลาเราไปสั่งเป็นคิวเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
เป็นคิวก็
แล้ว แล้วทีนี้มันมันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเยอะอ่าถ้าใครซื้อย่อยมาทีละคันทีละคันเล็กคันหกล้อเล็กอ่ะ
เยอะ ใช่ครับ เยอะ ใช่
ย่อยมาย่อยมาทีนี้มัน บังเอิญพอสั่งไปสั่งมาปุ๊บมันกลายเป็นหลายคันเข้ามันเยอะแล้วค่าขนส่งทุกเที่ยวทุกเที่ยวมันเยอะกว่าที่เราจะเหมาคันใหญ่มา
ใช่ครับ เยอะ ใช่ครับ
อันนี้เราเหมาคันใหญ่มาปุ๊บค่าเที่ยวเราก็เสียเงินแค่เที่ยวเดียว
ใช่ครับ
อ่าใช่ไหมแล้วทีนี้ดินอ่าพวกทรายพวกหินมันจะได้มาคุ้มค่ากว่าอ่าใช่ใช่มันได้เยอะกว่า
ถูก หิน เยอะเยอะ เยอะปริมาณได้เยอะแต่ว่าจ่ายเงินน้อย
ใช่ประมาณนั้น
อันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการใช้หินใช้ทรายเยอะจริงๆแต่
อ่าประมาณนั้น ใช่เยอะๆอ่า
ใช่
ถ้า
นั่นแหละก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับใครที่อยากได้หินได้ทรายหรือว่าจะใช้รถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็นั่นแหละทักมาในเพจผมก็ได้หรือว่าจะเพจช่างเอี่ยวลั่นทุ่งก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็โอเคช่างเอี่ยวเดี๋ยวยังไงก็มีโอกาสแล้วก็ขอให้ผมได้ขับสักครั้งหนึ่งเนาะเป็นว่าเป็นบุญวาสนาดาก
นั่นเลยครับ ครับ
อ
อ่ะโอเคครับ
อ่ะโอเคลองดู
ืม
อ่าโอเคป้าพี่เอื้องขึ้นด้วยดีกว่าขึ้นข้างในดีกว่าป้า
ไปอ๋อโอเค
ทางไหนเลย
เราลองลองดูลองดูสักครั้งหนึ่งอ่ะว่าเป็นจะเป็นยังไง
ได้ได้ อ่ะคืนนี้
อึ๊บ
โอ้สูงมากเลย
อ่ะลองดู
ป๊าดเปิดไม่ถึงเอื้อมไม่ถึงจริงๆเลยนะเนี่ย รถแพงอ่ะ
บุญวาสนามากเลยนะครับอันนี้ไม่เคยขับจริงๆราคาคันนี้ก็ผ่อนเสร็จน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่
เจ็ดล้าน
ฮะ
ฮะ
เจ็ดล้าน
ถึงเหรอ
เจ็ดล้านครับ
โอ้
ไอ้นี่คือราคาเงินสดอยู่สี่ล้าน
สี่ล้านสี่
สี่ล้านหก
สี่ล้านหกเหรอ
โอ้เงินสดสี่ล้านหก
โอ้
ใช่เฉพาะหัวคันซีเนี่ย
โอ้
อ่ะอันนี้ก็ เกียร์ถ้าผลักมานี่ก็เหมือนเกียร์
อืม
หนึ่งจุดเก้า นั่นแหละหนึ่งสองถ้าปล่อยถ้าปล่อยเลยก็ดันไปปุ๊บสามสี่สี่มาหลังอ่ะ
อืม อิสระ อืม อืม
แล้วก็ห้าตบปุ๊บไฟไฟมันจะหายเห็นไหมเห็นไฟลูกลูกศรไหมตบมาปุ๊บเสียตีผลักมานิดเดียวเนี่ยเนี่ยแล้วก็ดันไปห้าหก
อืม
ผลักมานี่เจ็ดแปด
อืม
แต่ถ้าเราตบมาปุ๊บเนี่ยรูปไฟขึ้นมันจะเป็นไม่มันจะเป็นเกียร์
เกียร์ว่าง เกียร์ว่าง
low มันมี low กับ
อ๋อ
high ถ้า high ไฟมันจะหาย
อืม
อืมตื่น
นี่เนาะ
ใช่
เต้น
อุ้ยตื่นเต้นจริง คันใหญ่ขนาดนี้
โอ้ ตัวเองระวัง บี เอ็ม ข้างหน้านะ
เห็นอยู่
โอ้ปล่อย
ลองดูทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่เคยขับรถคันใหญ่ขนาดนี้ไงเพราะว่า
ครั้งแรกมั้ยนี่
ใช่ครั้งแรกในชีวิตจริงๆอันนี้คือสาระเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าทัศนคติเราจะดีแค่ไหนฮะ
บีเอ็มเท่าไหร่ กี่ล้าน
บี เอ็ม แค่สามล้าน <laughs> เดี๋ยวเหลือมอไซค์มา
ระวังมอไซค์
อันนี้ตกเป็ดเจ็ดก็อยู่ประมาณ นั่นแหละเกือบเจ็ดล้าน
รวมดอกรวมอะไรเนาะ
ใช่ครับรวมดอกรวมอะไร
อืม
ลองดูทุกคนลองดูสักตั้งหนึ่งครับว่ามันจะเป็นยังไง
ด้วย ไปเลย
<coughs> โอ้ย เสียวเถอะวะ
โหแล้วแบบพ่วงด้วยอ่ะ
อันนี้เกียร์อะไรเนี่ยเกียร์สองอยู่เนาะ
เกียร์สอง
สามปุ๊บเราก็ตรงเลยเนาะอย่างนี้
ตรงเลยนั่นแหละ
นี่เนาะ
แล้วนี่ตัวเองจะกล้าเลี้ยวไหม
ไม่กล้า <laughs> อุ้ย
ดูเส้นเหลืองอย่างเดียวใส่เกียร์สี่เลยรอบมันเจ็ดจับ
ฮะ
นั่นแหละนั่นแหละสี่ใช่
ระวังระวัง ไม่ค่อยมั่นใจนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยกระจกกระจก
ใจวิววิววะเนี่ย
เลยตรงตามเส้นนี่แหละ
อุ้ยเสียวอ่ะ ฮะเสียวอ่ะ
ตรงไปตามเส้นนี่แหละ
แล้วพ่วงมันจะเลี้ยวทันไหมล่ะ
ไปเลยตามเลยตามเส้นเหลืองอ่ะ
จริงเหรอ
เออหักตามเส้นเหลืองเลยเออนั่นหัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เลยเกียร์
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่ได้เลยเกียร์สามก็ได้หักเลยตามเส้นเหลืองนั่นแหละไปเลย
จริงเหรอช่างเอี่ยว
คืนตามเส้นเหลืองเหมือนเราขับรถกระบะนั่นแหละ
เด็กเด็กน้อย
เหรอ
จะมาเป็ดเป็ดอะไรจะมาขอสามชาอะไรตรงนี้
อ่าเกียร์สี่ ดึงมาหาหลัง
อุ้ยลองดู
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ๋อมันบอกว่าเราสูงเกินไปด้วยอ่ะ
อ๋อ อ๋อมีเตือนด้วยโอ้
ตบตบก่อนอ่าแล้วก็ดันอ่า
ฮะฮะ อ๋อ
มันต้องให้ไฟนั้นหาย
โอ้
<laughs> มีบอกด้วยอ่ะ
สิริ
อ๋อซีรี ดีนะมีซีรีเป็นเพื่อน
เออแค่นั้นแหละ อันนั้นเกียร์แปดแล้วนั่น
นี่เหลือเกียร์หก อ๋อเหรอ
ใช่เชตีต้องดันมาอย่างนี้เนี่ยตรงมันไม่ต้องผลักอะไรทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อ
นี่เกียร์หก
มันมีถึงกี่กี่เกียร์
แปดเกียร์ครับ
อ๋อ
โอ้แปดเกียร์ด้วยเหรอ
ใช่
เองเบาๆดีนี่กลัวนะเนี่ย
นี่ก็กลัวเหมือนกันในตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตครับครั้งแรกในชีวิต
โอ้ ในชีวิตจริงๆช่างเอี่ยวอันนี้
แต่ช่างเอี่ยวกล้าให้คำนี่เจ้าช่างเอี่ยวใจถึงกว่านะ
ใจถึงกว่า อู้พอแล้วดีกว่า
พอแล้วพอแล้วตัวเอง
พอแล้วดีกว่า
ขากลับให้ช่างเอี่ยวกลับ
ให้ช่างเอี่ยวพากลับดีกว่า
เออ
ไม่ไหว
อย่า
ไม่มันเสียวจริงๆมันมันแล้วมันสูงด้วยแล้วมันคันใหญ่แล้วมันหนักไงเรา
ใช่ใช่
เราไม่รู้ว่ามันจะเอาอยู่ในระยะไหนไงช่างเอี่ยวใส่
นั่งด้วยก็เกรง
ใส่ใส่ใส่เกียร์ว่างให้หน่อยช่างเอี่ยว
ว่างแล้วครับ
โอ้ยไม่ไหวว่ะโอ้ว่างแล้วเหรอ
อืม รถละรถหลักล้านดูกระเป๋าสิ เขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนะเนี่ย
ห่อทองด้วยจริง
ดูกระเป๋าแกนี่ ดู ดูสภาพกระเป๋าซื้อใหม่ได้แล้วช่างเอี่ยว
<laughs> ไม่ไม่เขาเรียกกระเป๋าหมานไง
เราก็ไม่ต้อง
โอ้กระเป๋าหมาน
เราหมานมาแบบนี้อ่าอุ้ยอุ้ย
เห็นไหม ไฟแดงก็ได้เนี่ย
อืม
หรือจะเอียวเราบอก
โอ้
อุ้ยโหดแท้ เบาเบาเบาช่างเอียว แล้วพวกเราจะถอยเข้ายังไงเนี่ย
เออ
โอ้โหชินในคล่องเลยวะมืออย่างนี้เลยนะเวลาใส่เกียร์ปุ๊บดูนิ้วกลางด้วยนะปุ๊บ
โอ้
อุ้ยเบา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 อุ้ยอุ้ย ขอขอเปิดไฟพามาก่อนนะ
ปา
โอ้ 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 สุดว่ะโอ้ ว่าธรรมดาวะพี่คล่องเดี๋ยวนะ ไม่เวลาเราจะกลับรถเราต้องหาที่กลับใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันยากตรงที่กลับรถเลยเวลาขับรถพ่วงเนาะ
ใช่
อืม
มันต้องหาที่กว้างจริงหรือว่าโล่งจริงนะครับผม
อืม
โอ้ย โอเคครับทุกคนฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะซิ่งกันต่อนะครับผมครับ เกินไปหูนะฝากช่างเอี่ยวเราลุยเต็มที่เลย